มาโซเลมาล้อมวงคุยกันหมู่เฮาชาวอีสานมาเด้อมาตุ้มโฮม
สวัสดีครับพี่น้องครับต้อนรับเข้าสู่รายการตุ้มโฮมมื้อนี้พุธที่ 26 กุมภาพันธ์นะครับมื้อนี้พ้อกันสดๆครับพี่น้องครับ ตุ้มโฮมมาทุกมื้อนะครับจันทร์ถึงศุกร์ 5 โมงครึ่งฮอด 6 โมงแลงครับ ประเด็นเฮ้าหลากหลายครับถึงแม้ว่าพิธีกรสิพูดภาษาอีสาน แต่ว่าเรื่องเล่าที่เฮ้านำมาเสนอมีทุกสิ่งทุกอย่างมีหลากหลายเป็นเรื่องที่พี่น้องบ่เห็นในรายการอื่นบ่เห็นอยู่หม่องอื่นครับเฮาพยายามสิเอาเรื่องดีๆเรื่องที่มีประโยชน์บ่เครียดครับพี่น้องเบิ่งแล้วบ่เครียดนะครับมื้อนี้ มีทั้งเรื่องที่ผมเพิ่งกลับมาจากเมืองลาวกลับมามื้อเช้านี่ครับพี่น้องหมู่บ้านไปร่วมสัมมนา ไปกินข้าวเที่ยงมื้อวานโอ้ไปพ้อของแซ่บๆก็เลยเอามาฝากพี่น้องเดี๋ยวพี่น้องติดตามด้วยครับว่าร้านที่ผมไปกินมีอีหยังผมเชื่อว่าพี่น้องจำนวนมากบ่เคยกินแน่นอนนะครับแล้วก็ มีเรื่องของการค้นพบ น่าติดตามเป็นการสำรวจถ้ำอยู่จังหวัดกระบี่ครับพี่น้องครับ พ่อหินย้อยเต้านมงัวที่ขนาดมหึมาอยู่ในถ้ำอยู่อำเภออ่าวลึกครับอยู่อ่าวลึกนะครับ เป็นหินย้อยที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยพบมานะครับแล้วก็ เป็นเรื่องของไอเดียสร้างสรรค์ของเด็กๆน้องๆหลานๆนักเรียนนะครับมีปัญหาสิ่งแวดล้อมก็เลยเอาพลาสติกมารีไซเคิล น่าสนใจครับเป็นตัวอย่างครับ พี่น้องเด็กน้อยทั่วๆไปนะครับ และเมื่อนี้เขาเริ่มกันด้วยเรื่องนี้ครับ ข้ามโลกไปเม็กซิโกนะครับท่านทูตรุดธรรมมงคลเพิ่นเป็นเอกอัครราชทูตอยู่กรุงเม็กซิโกซิตี้ เพิ่นส่งอันนี้มาให้ผมครับบอกว่าโอ้เม็กซิโกมีงานพาเหรดงานเรียกว่าเป็นงานดังระดับโลกนะครับชื่อว่างาน Day of Death นะเป็นพาเหรด Day of Death งานนี้ที่เฮาสิพาไปว่ามือนี้เพราะว่า เป็นการแสดงศิลปะวัฒนธรรมของไทยครับก็คือผีตาโขน ได้มีโอกาสได้ไปโชว์อยู่งานนี้เป็นครั้งแรกครับปกติเขาไม่เคยเข้าไปครับไปเบิ่งเลยครับ เป็นงานจากเม็กซิโกนี่แหละครับ เทศกาลที่ชื่อว่า Day of Death Parade นะแต่ว่างานที่เห็นนี่จัดขึ้นเขาจัดขึ้นทุกปีครับแต่ว่าคลิปที่เห็นนี่เป็นของปลายปีที่ผ่านมานะครับ ภายใต้ธีมปีนี้บอก Dream and Surrealism นะครับหรือห้วงความฝันและเหนือความจริง พิเศษครับ ปีนี้กว่าทุกปีเพราะเป็นครั้งแรกที่ผีตาโขนของไทยนี่ได้เข้าร่วมขบวนพาเหรดสุดยิ่งใหญ่เป็นการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมระหว่างไทยกับเม็กซิโกในโอกาสครบรอบ 49 ปีความสัมพันธ์ทางการทูต บรรยากาศก็มีนักท่องเที่ยวครับไปชมพาเหรดปีนี้ มีผู้เข้าชม หลายกว่า1,300,000 คนนะครับหลายกว่าปีก่อนๆครับ ผีตาโขนของไทยนี่สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับชาวเม็กซิโกครับ มีหน้ากากสีสันสดใส การเคลื่อนไหวที่เป็นเอกลักษณ์สะท้อนวัฒนธรรมและกับความเชื่อของไทย คล้ายๆกับเทศกาลแห่งความตายของเม็กซิโกนั่นแหละครับ พี่น้องครับเทศกาลนี้เพิ่นได้ขึ้นทะเบียนมรดกโลกตั้งแต่ปี 2546 มาแล้วครับ เป็นงานเทศกาลที่ยิ่งใหญ่ระดับประเทศดึงดูดนักท่องเที่ยว ให้ไป บ่หน่อยครับในแต่ละปีโด่งดังถึงขนาดที่เคย ปรากฏอยู่ในภาพยนตร์หนังชื่อดังนะครับพี่น้องถ้าเบิ่งหนังเจมส์บอนด์ 007 ภาคสเปกเตอร์ ก็สิเห็นนะครับฉาก นี่แหละเทศกาลนี่แหละ อยู่ในหนังเรื่องเจมส์บอนด์มาแล้วนะครับ นี่ เอาเรื่องนี้มาให้พี่น้องเบิ่งเพราะว่าอยากให้ดีใจ ชื่นใจ ชื่นชมกับ การแสดงละเลียนแบบนี้จากประเทศไทยซึ่งไปโชว์ระดับโลกนะครับเข้าไปเรื่องการค้นพบอยู่จังหวัดกระบี่ครับพี่น้องครับ นักสำรวจถ้ำ กระบี่ครับ ได้เปิดเผยการค้นพบหินย้อย ที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยพบมาครับ ไปเบิ่งครับการสำรวจของนักวิจัยในคราวนี้ครับ คุณนิวัฒน์ วัฒนยมนาพร เป็นนักวิชาการอิสระและก็ทีมงานชมรมคนรักถ้ำกระบี่ เดินทางกลับไปสำรวจถ้ำมืดอยู่ตำบลอ่าวลึกเหนืออำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่ครับ หลังจากน้ำในถ้ำมันแห้งลงเพราะว่าก่อนหน้านี้นี่เพิ่นไปสำรวจมาแล้วแต่ว่า เขาไปเลิกไม่ได้เพราะว่าน้ำท่วมครับพี่น้อง การสำรวจคราวนี้พบว่า ถ้ำมีขนาดใหญ่ แล้วก็ลึกมากครับ แล้วก็มีหินย้อย เต้านมงัว หรือหินย้อยไม้เสียบลูกชิ้นเนี่ยเป็นชื่อของทางเพิ่นเรียกทางธรณีนะครับ จำนวนมากเลยครับ ถือว่าหลายที่สุดเท่าที่มีการสำรวจมา หินย้อยพวกนี้แหละครับมีสีสันสวยงามงดงามเป็นเอกลักษณ์ นอกจากนี้ก็พบ ร่องรอยของ การถล่มของถ้ำนะครับหลายจุดเลยครับ ถ้ำมองนี่ครับเคยสำรวจจากกรมทรัพยากรธรณีแต่ว่าบ่สำรวจได้ละเอียดพอ ในอนาคตนี่สิมีการสำรวจเพิ่มเติมนะครับเพื่อจัดทำ แผนที่ ของถ้ำนี่อย่างละเอียด ให้ชาวบ้านได้เข้าไปในพื้นที่ตอนนี้บ่อยชาวบ้านอย่าเพิ่งเข้าไปในพื้นที่นะครับย้ำชาวบ้านอย่าเพิ่งเข้าไปในพื้นที่นะครับป้องกันการเข้าไปลักตัดหินย้อยไปขาย ถ้าเพิ่นสำรวจแล้วเสร็จแล้วพร้อมเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้ว ก็จะให้ชุมชนท้องถิ่นเข้ามาดูแล รักษาจัดการทำให้มัน ยังยื่นต่อไปครับพี่น้องครับ จากกระบี่ครับพี่น้องเฮาขึ้นมาโคราชนะ โคราชมีงานกันน่าสนใจงานหนึ่งงานนี้ชื่อว่ากินข้าวค่ำ ของดีเมืองสูงเนิน นะกินข้าวค่ำก็กินข้าวค่ำนะของดีเมืองสูงเนินนะครับ แล้วก็เชิญชวนพี่น้องไปสัมผัสวัฒนธรรมท้องถิ่นนะครับ เป็น บรรยากาศของโบราณสถานนะครับ เรียกว่าโบราณสถานปราสาทเมืองแขก ไปเบิ้งครับพี่น้องครับ โบราณสถานปราสาทเมืองแขกอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมา เตรียมสิเปิดพื้นที่ต้อนรับงานที่ชื่อว่า กินข้าวค่ำของดีเมืองสูงเนินนะครับระหว่าง 7-9 มีนาคมนี้ครับ จัดขึ้นท่ามกลางบรรยากาศย้อนยุคครับ15ผู้ร่วมงานย้อนกลับไปในยุคสมัย ทวารวดี นะครับ งานนี้จังหวัดได้เตรียมการแสดงแสงสีเสียงในชุดที่ชื่อว่า ศรีจนาสปุระ นะครับ การแสดงศรีจนาสะนมัสการบริบาลอารักษ์ ชื่อการแสดงเพิ่นนะครับ บอกเล่าประวัติศาสตร์ตำนานของเมืองโบราณสูงเนิน ให้นักท่องเที่ยวให้ประชาชนได้ร่วมชม และก็มีนิทรรศการจากหน่วยงานต่างๆมี งานแบบนี้แน่นอนครับต้องมีสินค้าโอท็อปของดีๆนะครับ มีผลิตภัณฑ์พื้นเมือง ให้ไล่ของงานอย่างหนึ่งก็คือกินข้าวค่ำครับ การกินข้าวค่ำหรือการนั่งล้อมวงรับประทานอาหารร่วมกันนะครับนี่เป็นวิถีชีวิตดั้งเดิมของชาวโคราชครับ ความจริง ประเพณีของอีสานหลายจังหวัดก็แบบนี้ครับทั้งหมดนะครับสะท้อนความฮักความอบอุ่นความสามัคคีของคนในชุมชนนะครับ ปราสาทเมืองแขกเป็นโบราณสถานอายุ พันกว่าปีมาแล้วครับพี่น้องครับสร้างขึ้นในศาสนาพราหมณ์ฮินดูลัทธิ ไสยวนิกายครับนะครับมีลักษณะเป็นปราสาทสามหลัง ก่อด้วยทรายกับอิฐครับตั้งอยู่บนฐานเดียวกัน ถึงแม้ว่าซุมื้อนี้สิเหลือเพียงปราสาทหลังกลางแต่ว่าก็ยังคงความงดงามทรงคุณค่าทางประวัติศาสตร์เป็นสถานที่ที่เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการจัดงานในครั้งนี้ครับพี่น้องครับ
ท่านกฤษณธร เลิศสำโรง นายอำเภอ
เฮาพักกันช่วงนึงนะครับช่วงหน้าผมสิพาไป กินอาหารอยู่เมืองลาว ไปเมืองลาวข้าวนี่ โอ้ได้กินอาหารแซ่บๆแต่ว่าเฮาล่ากันเบรกนี่ไปกับคลิป ของคุณ วารินสายครับว่าด้วยเรื่องโอภาษาอีสานที่แปลว่าหยังไปเบิ่งครับ
ภาษาพาโสมื้อนี้สิเว้าเรื่องคำว่าโอ๋ คำว่าโอ๋ในภาษาอีสานไม่ได้หมายถึงการโอ๋แบบว่าแบบปลอบใจอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคน คำว่าโอ๋ในภาษาอีสานเนี่ยใช้บริบทเดียวกันกับคำว่าอ๋อแบบอ๋อนึกออกแล้วเออใช่อ๋อเป็นแบบนี้เหรอโอ้ แต่ถ้าคำที่หมายถึงโอในภาษากลางอ่ะ คือคำว่า ออย ออย ออยนี่เหมือนแบบ ปลอบใจ ง้ออะไรเงี้ย หรือแบบ ไปโอมันหน่อยอ่ะ เช่น นั่น มันเครียดแล้วมันนั่งไหอยู่หั่น มึงไปออยเอามันแหม มึงผู้เฮ็ดมันเครียดน่ะ ไปออย แปลว่าไปโอเด้อ
หมู่เฮาชาวอีสานมาเด้อมาตุ้มโฮม
ครับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการตุ้มโฮมครับพี่น้องครับตั้งแต่จัดรายการตุ้มโฮมมา 2-3 เดือนเนี่ย ผมกับทีมงานก็คิดอยู่ตลอดว่า เฮาเว้าภาษาอีสานแบบนี้จะมีพี่น้องทางลาวทางฝั่งลาวเพิ่นได้เบิ่งรายการเฮาบ่น้อนะครับ จังหวะดีครับผมได้รับเชิญจากทางสมาคมนักข่าวแห่งสปป.ลาวเพิ่นจัดเสวนาสัมมนาระดับภาคพื้นเลยครับที่เรียกว่าภาคพื้นเพราะว่ามีการเชิญตัวแทนจากประเทศไทยจากเวียดนามนะครับไปร่วม งานสัมมนาเครื่องนี้นักข่าวที่มาฟังนะครับที่เห็นอยู่เมื่อกี้เนี่ย เนื้อหาหรือหัวข้อของการเสวนาสัมมนาเพิ่นตั้งชื่อว่าการรายงานข่าวประเด็นสิ่งแวดล้อมในยุคดิจิทัล เพราะฉะนั้นผมก็ไปในฐานะนักข่าวที่สนใจเรื่องสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะ ช่วงหลังๆเนี่ยเป็นการ เอาเรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเรื่องโลกร้อนนี่ครับมาเสนอเพิ่นก็อยากฟังประสบการณ์ของผม 20-30 ปีผมก็เลยไปแล้วก็มีตัวแทนจากน้องชุจากไทย PBS ไปเว้าเรื่องการใส่ AI มาซอยรายงานข่าวมีตัวแทนสื่อมวลชนจาก เวียดนามนะครับงานนี้โอ้ผู้หลักผู้ใหญ่มาร่วมกันหลายครับตั้งแต่ประธานสมาคมนักข่าวแห่งสปป.ลาวมีรองรัฐมนตรีกระทรวงการแถลงข่าวท่องเที่ยวและวัฒนธรรมมาร่วมเปิด งานนี้มีทั้งคนที่เบิงอยู่โรงแรมแล้วก็ร่วมสัมมนาทางออนไลน์อีกเป็นพันคนทั่วประเทศนะครับก็ถือว่าโอ้ขอบคุณทาง ผู้จัดทางเมืองลาวที่ต้อนรับผมอย่างดีเลยครับ ช่วงเที่ยง ผมก็บ่อยากกินข้าว <laughs> อยู่โรงแรม เพราะว่าถ้ากินข้าวในงานสัมมนาเฮากับพ่อดึกออกนะครับว่าข้าวจะเป็นแบบใดอาหารนี่ก็เลย มี ทางผู้จัดเพิ่นพาผมไปกินร้านอาหารร้านหนึ่งร้านนี้เป็นร้าน ที่ร้านอาหารอยู่ในบ้านครับ แล้วก็เป็นบ้านตั้งแต่สมัยเก่า แล้วก็มา รีโนเวทเป็นร้านอาหาร ร้านนี้ชื่อว่าสุขวิมานครับเจ้าของเพิ่นทำงานเป็นนักการทูตอยู่สถานทูตลาวในกรุงเทพนี่ นะครับเป็นอาหารลาวที่เรียกว่าลาว authentic คือเป็นอาหารลาวแบบดั้งเดิมขึ้นชื่อ ตำรับแบบ ลาวแท้ๆนะครับ ไปกินแล้วก็เลยได้พ้อของแซ่บ ของอนุของพื้นที่ดั้งเดิมของเมืองลาวไปเบิ่งว่าผมพาไปกินหยังครับ กับมื้อนี้เป็นโอกาสพิเศษพอดีผมมางานสัมมนาอยู่เวียงจันทน์ครับ ทางคณะเพิ่นพาผมมากินอาหารลาวแท้ๆเป็นอาหารพื้นเมืองลาวอยู่ร้านชื่อว่าสุขวิมาน พี่น้องครับของสำคัญที่พิเศษของร้านนี้คือข้าวเหนียว ข้าวเหนียวพันธุ์นี้ บ่คือหม่องอื่นครับเป็นพิเศษเม็ดมันคล้ายๆข้าวญี่ปุ่น ปลูกอยู่ทางภาคเหนือของลาวครับอยู่แถวซ้ำเหนือเชียงขวางครับ ปลูกหม่องอื่นบ่ได้ครับ เพิ่นบอกว่าเคยเอามาปลูกแถวเวียงจันทน์หรือข้างล่างลงมาปลูกแล้วบ่เป็นหน่วยบ่เป็นเม็ด ต้องปลูกข้างเทิงอย่างเดียวนี่ครับผมลองเบิ่งแซ่บอีหลีครับแซ่บเนี่ยเม็ดมันคล้ายๆข้าวญี่ปุ่นครับ ชื่อว่าข้าวไก่น้อย ข้าวไก่น้อย อันนี้เป็นชุดแรกที่สั่งมามีไส้อั่วหลวงพ่อสไตล์หลวงพระบางอันนี้คือชิ้นทุบก็คือเนื้อทุบเนื้อทุบเด้อพี่น้องเด้อเนื้อทุบ แล้วก็อันนี้แจ่วบองอันนี้แคบหมู อันนี้ส้มตำหลวงพระบางครับอันนี้คืออันนี้
ไข่แผ่น
เขาเรียกว่าไอ้ภาษาลาวเรียกว่าครับ
ไข่แผ่น
ไข่แผ่น มันเกิดอยู่กับหินครับเนี่ยมันเกิดอยู่กับหินเป็นแค่สาหร่ายชนิดหนึ่งนะ
แม่น้ำของ
อยู่แม่น้ำโขงแล้วเอามาตากแล้วเอามาทอด เป็นอาหารพื้นเมืองของทางลาวเพิ่นครับ ครับ อันนี้ครับอันนี้ยังครับเนี่ย
อันนี้ส้มปลา
ส้มปลา อันนี้ข้าวทอด อันนี้คือแกงขี้เหล็ก
แกงขี้เหล็ก
นี่ครับอาหารที่ว่าเขาสั่งมาชุดแรก เดี๋ยวผมไปกินเบิ่งว่าสิแซ่บขนาดไหนครับ กินอาหารแซ่บจนว่าสิเบิดแล้วครับข้าวไก่น้อยจนสิเบิดมากินข้าวอยู่เมืองเลยเพิ่งหูธรรมเนียมครับสมมติว่าเขาไปกินข้าวอยู่บ้านหมู่บ้านแขกเนี่ย ถ้าเขากินไปข้าวมันเบิดข้าวมันเบิดกระติบเนี่ยเป็นมารยาทเท่าที่ว่าถามว่าขอข้าวอีกแน่นะเขาจะบอกว่า เอ๊ะกระติบนี่ซื้อมาโดนหรือบ่ <laughs> เจ้าของเพิ่นก็สิฮู้ว่าอ๋อข้าวมันเบิดเพิ่นจะเอามาให้นะครับนี่คือเทคนิคเพิ่งฮู้แล้วก็ อยู่นี่เนี่ยถ้ากินแล้วเอาข้าวออกมาแล้วต้องปิดกระติบไว้ ถามว่า มี วิธีกุศโลบายยังไงให้กินแล้วปิดเนี่ย ก็บอกกันต่อว่าเป็นความเชื่อว่าสมมุติว่าถ้าผู้ใดกินแล้ว บ่ปิดกระติบ มันสิได้ฮ้างกับเมีย คนบ่อยากปากันบ่อยากฮ้างกันกินแล้วก็ต้องปิดไว้ธรรมดาก็คือว่าบ่อยากให้ข้าวมันแห้งนะครับเป็นวิธีการที่ว่ากินแล้วต้องปิดบ่ให้ข้าวเหนียวแห้งแต่ว่า
กลัวโดนทิ้ง
เนี่ยกลัวโดนทิ้งนะไม่อยากให้ถูกทิ้งกินเสร็จก็ต้องปิดไว้นี่คือธรรมเนียมอยู่ทางเมืองลาวเพิ่นครับ ครับกินอาหารจนเบิดโต๊ะแล้ว เพิ่งอยากฮู้ราคาครับว่าราคาเท่าไหร่อันนี้ข้าวไก่น้อยขายกระติบละจักกีบ เบิ่งเมนูกันเลยครับ มันจะได้นะ อันนี้
เป็นกระติบ
กระติบหนึ่ง
ไก่น้อยแม่น 85,000 กีบ
85,000 กีบ 130 บาทครับพี่น้อง
ไก่น้อย
มันก็ถือนะครับข้าวเนี่ยครับข้าวเหนียวกระติบหนึ่ง130 บาท เอาแค่ตอนนี้ประกอบไปด้วยยังบ่รวมมีนี่มีไข่
ไข่แผ่น
ไข่แผ่น
แล้วก็จะมีเป็นขั่วส้มไข่ปลา
ส้มไข่ปลาใส่ไข่
แล้วก็จะมีอั่วเครื่อง ใส่อั่วเครื่อง
ใส่อั่วเครื่องครับ เนื้อทุบ มีแจ่วบอง
มีแจ่วบอง
มีตำ
ส้มตำแบบหลวงพระบาง
ทั้งเบิดนี่เท่าไหร่ชุดนี้
ชุดนี้แม่นรวมข้าวเหนียวสองกระติบก็คือ 550,000 กีบ
50,000 กีบ
550,000 กีบ
อ๋อ 550,000 กีบ 550,000 กีบจักบาทครับ
550,000 กีบ
846 บาทครับพี่น้อง เนี่ย ทั้งหมดเนี่ย
กิน
846 บาท แต่ว่ากินสี่ห้าคนนะครับ บ่เบิด เอาสมมุติว่าอันนี้หมกไข่ปลา
หมก
หมกปลา
หมกปลาจะอยู่ 98,000 กีบ
98,000 กีบ โอ้ หารด้วย 650 เบิ่งพี่น้องนะ 150 บาท เพราะฉะนั้นร้านนี้เป็นร้านที่เรียกว่าลาวออเทนติก หมายถึงว่าเป็นร้านดั้งเดิม เป็นอาหารลาวพื้นฐาน เพราะฉะนั้นอาจจะแพงกว่าร้านอาหารทั่วไป แต่ว่าเฮาอยากฮู้ว่านี่แหละ อันนี้เป็นข้าวเหนียว ว่าผมก็มักครับนี่ ข้าวเหนียวชุบไข่ทอด แค่ข้าวจี่ครับ แต่ว่าเพียงแต่ว่าเฮาบ่จี่ไฟ เฮาเอามาทอด เอาข้าวเหนียว ข้าวไก่น้อยนี่ครับ มาชุบไข่แล้วก็ทอด
แม่น
โอ้ ลองเบิ่งดูครับ จักบาทนี่ นี่
95,000 กีบก็คือ 95,000
95,000 กีบครับ 95,000 กีบ มีประมาณจัก
140 146 บาท
146 บาท ประมาณ 300-400 บาทต่อคน ก็โอเคครับ นี่คือตัวอย่างครับ ถ้าผู้ใดมาเมืองลาวอยากกินอาหารแบบนี้ ก็ลองหาร้านอาหารเบิ่งครับ ครับ คนที่นั่งอยู่ทางขวามือผม <laughs> ที่ผมไปถามเพิ่นอยู่หั่น เพิ่นชื่ออ้ายคำของ กองวงศาครับ เพิ่นเป็นอดีตเลขาธิการสมาคมนักข่าวแห่ง สปป. ลาวครับ โอ้ ผมฮู้จักเพิ่นมา 10-20 ปีแล้วครับ เพิ่นก็เกษียณมาแล้ว แต่ว่าไปเมืองลาวคราวใดเพิ่นฮู้ว่าผมไป ก็มาพบมาพ้อกัน ไปเมืองลาวคราวนี้เนี่ยครับ ไอ้ข้าวไก่น้อยนี่ นอกจากเฮ็ดพวกนี้แล้ว เบียร์ลาวครับพี่น้อง เอาไปเฮ็ดเบียร์ได้ครับ แล้วก็เพิ่นเอามาเสิร์ฟนำ แต่ว่าผมบ่อยากให้เห็น เพราะมันเป็นแอลกอฮอล์ ก็เพิ่งรู้ว่าเบียร์ไอ้เนี่ยข้าวมันหอมเนี่ยครับ เมื่อกี้ผมลืมว่ามันหอม หอม แล้วก็จนผมถามไอ้ทางไอ้ผู้ที่มาต้อนรับผมเนี่ย มีการเว้ากันในหมู่พี่น้องคนลาวทั่วๆ ไปนี่ว่า สิบอกกันครับว่า อย่าไปซื้อข้าวไก่น้อยมากิน เอ้า เป็นหยังจึงบ่อยากให้เอามากิน มันแซ่บ ถ้าเอามากินมันได้กินหลาย เพราะฉะนั้นก็กินข้าวทั่วๆ ไป เขาก็เลยเว้ากันว่า อย่าไปหาซื้อข้าวไก่น้อยมากิน มานึ่งกินเด้อ เพราะว่าถ้าหนึ่งกิน มันที่กินหลายแล้วมันแพงครับเขาอันนี้ ขนาดผมกินนี่ บ่ต้องกินกับครับเอามากินในดอกเนี่ยภาษาอีสานกินในดอกคือกินข้าวเปล่าๆเนี่ยกินในดอกคือกินข้าวเปล่าๆเนี่ยยังแซ่บครับ นี่ ผมก็ได้มีความคิดว่าเอ๊ะมันปลูกประเทศไทยได้บ่สิหาทางกับว่าปลูกอยู่หน้าสามดีครับเขาไอ้นี่เขาไก่น้อยนี่ไปเมืองลาวนี่ มันคล้ายๆกับโอ้เฮาได้ย้อนกลับไปสู่รากเหง้าอดีตสมัยเฮาได้น้อยนะครับภาษาลาวนี่ ซุมื้อนี่นะครับคำลาวเก่าๆเป็นคำปกติที่เขาบอกกันเมืองลาวนี่ ภาษาอีสานสมัยนี้เลิกเว้ากันหลายคำ เลิกเว้ากันส่วนใหญ่แล้วคนดั้งเดิมก็เว้าอย่างเช่นเขาเว้าอยู่ในเวทีนี่ ก็มีวิทยากรคนหนึ่งกับเว้าคำว่า ตำอิด เอ๊ะตำอิดเอ๊ะบ้านเฮาบ่ใครบ่แล้วแต่น้อยผมได้ยินตำอิดก็คือว่าครั้งแรกครับ มันได้มีคำสอยมาตำอิดตำกอตำอิดตำกอตั้งแต่ตำอิดตำกอแต่ว่าภาษาลาวเพิ่นก็เว้ากันเป็นปกติเพราะเป็นคำของเพิ่นแต่คนอีสานบ่ใครเว้าแล้วนะครับมีหลายคำครับ เฮ็ดเวียกจังซี่เพิ่นก็ว่ามาการมาสัมมนาคือการเฮ็ดเวียกก็คือมาทำงาน แต่อีสานกับคนเก่าๆแก่อธิบายแต่คนสมัยใหม่ก็เอิ้นว่าทำงานธรรมดาสิบ่เอิ้นแล้วเฮ็ดเวียกนะครับกลับไปคาล่าก็ได้โอ้ดีเดี๋ยวตุ้มโฮมสิ ถือโอกาสพาไป เอาเรื่องเล่าของเมืองลาวมานำเสนออีกนะครับพี่น้องเล่าเบิงตุ้มโฮมหลายแล้วครับซุมื้อนี้ครับขอบคุณทุกคนครับเดี๋ยวกลับมาช่วงที่3ของตุ้มโฮมครับ
หมู่เฮาชาวอีสานมาเด้อมาตุ้มโฮม
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของตุ้มโฮมครับ ไปเบิ่งผลงานของนักเรียนโรงเรียนบ้านห้วยทรายครับอยู่ลำปาง บ่เป็นอยู่ลำปาง อยู่เมืองเลยครับ เขา เรียกว่าเป็นนักเรียนที่ รักสิ่งแวดล้อม นะครับเอาสิ่งของเอาพลาสติกเหลือใช้ครับ พวก ฝาขวดน้ำต่างๆมาเป็นโต๊ะเก้าอี้นะครับถือว่าเป็นการรักษาสิ่งแวดล้อมไปเบิ่งผลงานของนักเรียนอยู่เมืองเลยเป็นครับ ฝาขวดน้ำ ถือว่าบ่แม่นแค่ขยะเด้ครับโรงเรียนบ้านห้วยทรายอยู่อำเภอเมืองเลยเนี่ยเพิ่นเห็นถึงการ ใส่ขยะพลาสติกมารีไซเคิลให้เป็นสิ่งที่มีประโยชน์ครับโดยเฉพาะฝาขวดน้ำ ที่นักเรียนซอยกันเก็บและก็แปลงเป็นโต๊ะเก้าอี้ใหม่ๆภายในโรงเรียนนักเรียนซอยกันตัดและก็ประกอบชิ้นส่วนครับ ผลิตเป็นเก้าอี้นั่ง หรือว่าโต๊ะเรียน เป็นการสร้างสรรค์สิ่งของใหม่ เป็นการตระหนักถึงการใช้ประโยชน์ของเสียนี่ครับ ไปพร้อมๆกัน นี่เป็นส่วนหนึ่งในโครงการที่ชื่อว่า Green School for Students นะครับ บ่เพียงแค่เป็นการซอยลดขยะพลาสติกในโรงเรียนครับแต่ว่าสอนให้นักเรียนเห็นคุณค่าของทรัพยากร เป็นการนำกลับมาใส่ใหม่ สร้างโอกาสให้ได้เรียนรู้ทักษะวิชาชีพแบบใหม่ๆอย่างเช่นการรีไซเคิล และก็การเฮ็ดอิฐบล็อกนะครับส่งเสริมใส่ทรัพยากร อย่างยั่งยืนให้กับชุมชนครับ บ่แม่นเพียงแค่ในโรงเรียนเด้ครับ ถ้าทุกคนเนี่ยซอยกันเก็บฝาขวดน้ำมาบริจาคนักเรียนได้ผลิตสิ่งของที่มีประโยชน์และสร้างรายได้จากขยะในชุมชนก็เป็นการซอยเป็นการร่วมมือกัน สร้างสังคมที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมสนับสนุนการเรียนรู้ของเด็กๆน้อยๆนะครับ ให้ก้าวไปข้างหน้านะครับนี่แหละครับ เป็นตัวอย่างดีข้อแม้นแล้วนักเรียนอยู่ในโรงเรียนจำนวนหลายๆแล้วครับในประเทศไทยตอนนี้ เพิ่นถือสอนถูกปลูกฝังให้รักสิ่งแวดล้อมมีโครงการดีๆหลายครับผู้ใดเห็นของดีๆในนักเรียนเป็นประโยชน์ก็มาบอกตุ้มโฮมนะครับ คราวนี้ไปเบิงเข้าไปอยู่ลำปางแล้วครับคราวนี้นะครับ ฝนตกหนาฝนบางคนบอกว่าบรรยากาศมันทึมๆเต้าๆมันบ่งามคือหน้าแล้งมันหน้าหนาวแต่ว่าไปเบิงครับฝนตกแล้ว มันก็ได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งครับสวยงามครับอยู่ลำปางครับ เจดีย์ลอยนะเป็นเจดีย์ลอยฟ้าครับนี่แหละครับที่เห็นอยู่นี่แหละ นี่เป็นบรรยากาศอยู่วัดเจดีย์ลอยฟ้าหรือว่าวัดเฉลิมพระเกียรติอยู่อำเภอแจ้ห่มของลำปาง สวยงามอีหลีครับหลังฝนตกนี่ เพราะว่าจะมีหมอกหนาๆปกคลุมรอบวัด ให้ได้เห็นวิวทิวทัศน์ สวยงามแบบว่าบางคนมาถามกันครับว่าเอ๊ะนี่ประเทศไทยบ่นะครับเพราะว่าบ่เคยเห็นนะครับ ให้คือดินแดนอยู่ในเทพนิยายเลยครับอันนี้ วัดนี้ตั้งอยู่บนอยู่เทิงยอดเขาสูงจากระดับน้ำทะเลปานกลางประมาณ800 เมตร เฮ็ดให้เย็นสบายตลอดทั้งปีครับยิ่งตอนนี้อากาศแห้งเย็นสบาย เหมาะกับการไปท่องเที่ยวนะครับโดยเฉพาะในช่วงปลายฤดูหนาวสิมีหมอกบางๆเบาๆให้รู้สึกสดชื่นและก็สงบ มองนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีวิวสวยตลอดทั้งปีครับนะครับ ผู้ใดอยากสิหนีความวุ่นวายในเมืองใหญ่ไปสัมผัสบรรยากาศที่มีหมอกมีวิวภูเขา ก็ไปวัดเฉลิมพระเกียรติอยู่ลำปางมองนี้เป็นคำตอบของพี่น้องแน่นอนครับบ่ผิดหวังครับ เอาช่วงนี้เฮาสิมีงานประเพณีเช่นเคยล่ะครับ มีงานดีๆอยู่ทุกทิศทั่วไทย เฮาสิมาบอกพี่น้องได้ไปร่วมงานบุญงานท่าน ที่จัดขึ้นโดยชุมชนโดยพี่น้องเองครับไปเบิ่งครับงานแรกนะครับบุญพเวทฟังเทศมหาชาตินะครับจัดขึ้น 26 กุมภาพันธ์คือมื้อนี้เป็นมื้อแรกนะครับถึง 2 มีนาคม นะครับ จัดขึ้นอยู่วัดทุ่งสนุนรัตนาราม อยู่อำเภอเมืองอำเภอบึงสามัคคีกำแพงเพชรครับ มีวัดบุญกุ้มข้าวใหญ่ ไปปฏิบัติธรรม เบิ่งขบวนแห่ฟังเทศฟังหมอลำพี่น้องอาจจะสงสัยว่ากำแพงเพชรคือมีหมอลำนะครับนี่แหละครับมีของดีๆอยู่ทุกทิศทั่วไทยครับพี่น้องต้องไปพิสูจน์นะครับมีสวนสนุกชุดใหญ่เลยครับ สุดยอดนะครับงานดีๆแบบนี้ เฮ้าปิดท้ายรายการคือเก่าแล้วครับพี่น้องล่อค่อยช่วงนี้ว่าคลิปที่ส่งมาสิเดียวออกว่ามือนี้บ่ธรรมดาเลยครับเป็นคลิปจากผู้ชมตุ้มโฮมจากอิสราเอลครับพี่น้องเบิ่งไก่นะครับตุ้มโฮมนี่คุณสุรศักดิ์บุญลือ ไปเบิ่งคลิปกันครับ
มาโซเลมาล้อมวงคุยกันหมู่เฮาชาวอีสาน มาเด้อมาตุ้มโฮมส่งเสียงหน่อย
<laughs> สุดยอดครับนอกจากก้นที่ร้องเพลงแล้ว งัวเพิ่นทำงานอยู่ฟาร์มวัวแน่นอนครับ เสียดายครับเฮาบ่ได้เสือสำหรับงัวครับเฮาเสียใจเจ้าของเพิ่นบอกว่าเสือบ่ต้องส่งให้เพิ่นไปอิสราเอลเพราะค่าส่งมันแพงให้ส่งให้พี่น้องเพิ่นอยู่เมืองไทยเฮาก็ได้ส่งให้พี่น้องเพิ่นตามคำขอของเพิ่นนะครับพี่น้องอยากได้เสือแบบผมเฮ็ดคลิปเข้ามานะครับมื้อนี้ขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกคนที่ติดตามตุ้มโฮมครับสวัสดีครับ
ตุ้มโฮมไอ้ตุ้มโฮม ตุ้มโฮมตุ้มโฮมตุ้มโฮมละเสียงดังละตุ้มตุ้มเข้ามาตุ้มโฮมมาชมความงามวิถีแห่งอีสาน